ไป
ลอยข้ามไปเลย
โอเคหนองน้ำ
เปิดบ้านโอ่งนะ
พี่ไม่ได้เปิดบ้านนะใครอยู่ใกล้เปิดเลยนะ
โชว์มันใช้ทักษะเป็นแล้วว่าฉันยังใช้ไม่ค่อยนี่เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
<laughs> ตัวอะไรวะ เกิดมาก็เจอเลย
เบลเบลเบลอีดอกอยู่ข้างล่างเลยนะ
เบลอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเบลเฮลบี้ยูยูก็หนูนะเบลเฮลบี้อ่ะ
โอเค
ว่ายกระจอกเมืองอีเบล
ไม่ตะปูนะ
โอ้ยมาไล่กูหนูยับยับเลยเนี่ยคนเนี้ย
ฉันวาง stamina ไว้กลางเดี๋ยวฉันทำคลังแสงนะฉันรับบทหน้าที่คลังแสงนะ
ว่ายตีก็ไม่โดน
เออ
โอเค
เอาน้ำมาวางไว้ตรงนี้สิคะให้มันอยู่ได้เลย
เออได้ยามจูให้ฟาร์มของให้หน่อย
เนี่ยเจกกี้ลองลองเจกกี้ลองยืนเล็งไกลๆดิ
อ๋อไปสิ
เออฟังแล้ว
อ๋อโอเค ว้าย
อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้ว
อะไรคะ
อีดอกกูมัวแต่เลงแมวอยู่
เด็กแล้ว
เฮ้ยทำไมประตูบ้านกลางไม่เปิดอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยมันมาช่วยหน่อย
บ้าน บ้านเชื่อมจะหมดแล้วนะบ้านเชื่อมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันพาไปที่อื่นก็ได้
มันไล่ฉันอะ
ไม่ได้ไล่ฉันนะ โดนตีไปหนึ่งทีเลยอ่ะ
มองไม่โดนนะเพราะว่ามัน อีดอกมันไล่ฉันอีกละ มันอาใส่ฉัน
เดี๋ยวพี่ไปหาของมาช่วย
อุ้ยอุ้ยมีโล่ดำด้วยนะเนี่ย
อุ้ยตรงนี้มียานะ
กีดำมีกีด
ตีบนโอ่งแล้วหนึ่งนะน้องนะ ดอก
perk ย่อฟื้นฟู stamina เวลานั่งมันไม่ย่อมันไม่ฟื้นฟูเว้ย
อุ้ยมันไล่ใครอ่ะ
ำอุ้ย ตีโดนได้ไงวะตีไกลเกิน
ตรงนี้มียานะ อุ้ย
ตีไกล
เฮ้ยพี่ที่เราช้าไปเนี่ย
อ้าวเบลเบลเบลนี่เบล
ช้าช้าพี่ทีช้าพี่เซตอยู่
บอดบอดบอด
อุ้ยดูงี้แล้วเจอเอายูริมาคงดีเนาะทุกคนเนาะ
อุ้ยไม่
<laughs> ใครโดนไล่อีกแล้วเนี่ย อุ้ยฉันจะเปิดกล่องนี้ภูมิอยู่ข้างนอกนะ
ใช่แต่รู้โอ้ย
สวดแล้วนะ
จุกอยู่จุกอยู่ เออหลุดแล้วแล้วหลุดแล้วไม่หลุดอีกเดียวไม่หลุด นึกว่าหลุดว่ะ
นี่หาทูบนะ ที่กล่องหันนี้วะเนี่ย หลังบ้านต้องมีไอ้ดอกหลังบ้านไม่มี
ใครเล่นนะเป้อะใครเล่นยามเป้
โอ้ย หนู หนูตีโดนได้ไงวะ ช่างแม่งเถอะโยกเอง มามาเอากูต่อมาเบลเบลเบล ไปไหน
ไม่มีก็ ชมชมแกดูฉัน
นี่เอ้ย ปิ๊งปิ๊งสวดไวนะเนี่ย
เดิน ภูมิภูมิเดินออกมาไปภูมิเข้าโอ่งเข้าโอ่ง
โอเค ไปหนึ่งไม่ได้เออเออกำลังเดินกำลังเดินไป
น้องน้องโชว์สวดอยู่ปะน่ะ
โดนดีหนึ่ง
โชว์สวดอยู่ไหมติ๊กให้พี่ดูหน่อย ไม่
ไม่เลย
คือถ้าเห็นวิงวิงนะคะก็คือแน่นอนค่ะอีซีบิงขโมยของ
นางเปิดกล่อง
บิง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 คือเยี่ยวแมว
รอบนี้ฉันรับบทนางสวดใช่ไหมเนี่ย
พี่กี้ถอยพี่กี้ถอย
นี่ยาอยู่นี่ภูมิอีภูมิมึงจะไปเปิดทำไมมึงวิ่งเข้าไปในนั้น
หากล่องทองไม่เจอเลยเกี่ยว
<laughs>
เดินเข้าไปยาอยู่ตรงนั้นตรงประตูอ่ะ
ไหนวะ
ใครมาโอ้ยโอ้ยอะไรแถวนี้
เจอยังเจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
วะอีดอกกดผิด เออนะน้องได้อันนี้มาเนาะ
โอเอโอเอโอโอ
โอเค เก้าสิบเก้าหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดออกขนม
เอ อี ไอ โอ ยู
อีไปโอ๊ย
ตรวจไปเลยสิคะ
แมวไปเก็บมา เออ
ใช้งานแมวอยู่แล้ว
เอ้าไหนอะ ไหนอะ
ที่ต้องให้แมวว่างด้วยนะไม่ได้มันของเราหายนะ
เอาเหรอ เอาจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ต้องให้ใช่ใช่ คือทุกครั้งที่เราแยกต้องให้แมวว่างอ่ะนั่นแหละ
มันอยู่
เอาของจำเป็นไว้ให้เรา
มันอยู่กับซีบิงมันอยู่กับซีบิงทีสอง
อันนี้จุดได้จุดแล้วนะ
โอ้ยมันอยู่กับกูแล้วแหละตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เจกี้กำลังเล่นขี้เยี่ยวแมวอยู่
ฝึกอยู่อีดอก
ฝึกใส่เยี่ยวแมว
ฉันมียันวิ่งตามโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องตามมาผีอยู่กับฉัน <laughs> ไม่นะเบล ถอยสิมายืน เหม็นเต่า
อุ้ยซิกี้โดนเลยอ่ะออกทางออกทาง
มาวิ่งตามมา เอาไป มายืนผูกสายสิญจน์เนี่ยเหม็นเต่า
โอ้ยโดนตีสองทีเลยอ่ะโดนได้ไงวะ
อุ้ยพังแสงไปไหนหมดมาเนี่ย งง
กี้จะตายแล้วโดนตีสองทีใช่เลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ยได้
นั่นน่ะตรงนั้นมีสายสิญจน์เอาไม่วิ่งเข้าสายสิญจน์แล้วลูกสาว นั่นแหละปิดประตู เออ ไปตีมันสิโชว์ เออ ยาวไปยาวไปภูมิภูมิยาวไป
เอออย่าไปอย่าไป
<laughs> โอ้ย มีคนจะฟาดกรีฉันอีกแล้ว
พิธีนั้นเท่าไหร่น้องโชว์ จะได้จุด
โอ้ยไล่แต่กูห้องตาย
โอ้ยขอโทษเจ๊กี้
เดี๋ยวไปช่วยอีภูมิก่อน มันจะโอ้โหเลือดเต็มพื้นเลย อีกกี่ทีน่ะ
เออ
ไป เอ้า
พี่กี้อะไรเนี่ย
พี่แทงให้
อ้าวเอ้า
โอ้ยอีภูมิ เอ้า โอ้ย เออ หยุดก่อน อย่าเพิ่งไปไล่น้อง ภูมิ ภูมิระวังภูมิ นาง
ภูมิภูมิแก
นางเกี้ยวกาดแล้ว
ใครใครภูมิมาเนี่ยกูมองไม่ออกแล้วเนี่ย
อีภูมิเข้าไปนู่น ไม่ไม่เอาให้ภูมิก็ได้ อีภูมิกันแตกออก
ภูมิไหนภูมิเอฟดิ เข้าเข้าโอ่งแล้วนะ
ภูมิ ภูมิมาเอายาที่โชว์อ่ะ
ตาแปด อ้าวไม่โดน
ไม่โดน
โอ้ยอีภูมิตาย
สองทีอีสัตว์ไม่ต้องพังประตูภูมิแกใช้ประตูนั้นใช้ประตูนั้น
ใช้ใช้ประตูไปเลยภูมิ
เออ ให้หมดเลยไป
อุ้ยตาพิธีนี้ศูนย์นะตา
โอ้ยตายแล้ว
ไม่สวดได้ยาว ไปไหนวะอ้าว
สู่ขิต ไม่มีของเล่นเลยอ่ะ
ใช่ของหมดเลย
อีสัตว์
มีแต่ไม้ แล้วก็มาเร็ว
พี่สวดอยู่
แอะ มาของกู ปิดให้ด้วย ปิดให้ด้วยกูมีมารยาทพอความสามารถ
เออเออ
คนหนึ่งต้องไปชุบนะ
มันตามคนชุบอะต้องแอบแอบจริงจกแล้วก็แอบเลย
ยึบ ยึบ อ่ะล่วง <laughs> ล่วง อุ้ยมันรู้สเต็ปแล้วเนี่ยไม่ทำเป็นเล่น
สวดเลยสวดเลยสวดต่อเลย
คนโลดำไปแล้วนะโชว์เตรียมฟาด
ให้ให้โชว์คอยซับ
อุ้ยเอ้า อีดอกโดนได้ยังไงมัน
เอ้ย เอ้ยโดนได้ไงอ่ะคือแบบมือมึงไกลมากเลยเบล
มา อีสัตว์ กูไม่จ่อมึงแล้วนะ
เออแล้วให้ซีบิงได้ไหม
อีดอก เอาเนี่ยดูดิ
เออ ขโมยวิญญาณเนียนวะ
เล่นแล้วแม่งเลย
เออเนียนมากเลยอ่ะ
แม่ภูมิเห็นปะแม่งตีทะลุประตูมาได้ยังไงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนเอาของแล้วหยิบวิญญาณวิ่งเพราะว่าเก้าเก้าแล้วอุ้ยตรงนี้มียาต้อง
แม่คือแบบตานี้เนียนนะเมื่อกี้เนี่ยพี่โซแอบไปจบวิญญาณนี่เลยเนียนนะ
วายอีดอก
ใครใครเอ้ยจุดจุดไปจุดไปจุดใครอยู่ใกล้พิธีจุด จุดเลย จุด จุดได้ไหม อีภูมิอยู่ไหนวะเนี่ยภูมิมาเอายาก่อนเดี๋ยวมันเฝ้าพิธีว่ะ
อุ้ยมันมันไล่มันไล่ฉัน
โอ้เดี๋ยวจุดจุดจุด อุ้ยตา อีดอกผีอยู่นี่ก็ไม่บอก
ไปไปไป
อุ้ยฉันแค่นั่งพัก
เด็กกี้ไป
ฉันนั่งพักเฉยๆ
ทำอะไรเนี่ยเด็กกี้โลขึ้นมานี่
ซอยแน่ ซอยแน่
เย่แน่เย่แน่ เออ ระวังด้วยหนู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอฟดีเอฟดีเจ๊กี้ลงมา
ไม่เอฟไม่เอฟไม่เอฟฉันเข้าตุ่ม
เอา
โอ๊ยมันอยู่กับหนู
ฉีดยาก่อนนะ
ว่าอี
อ้าว
ไป
ควาย
อ้าว อ้าว ฉัน
ภูมิมาทางนี้ภูมิ
ว่ามันชนสายสิญจน์เหรอ
มันดัก
เอ้ยเอ้ย
ใช่ หนูรอเองแหละ
ทุกคนทุกคนด่านหนองน้ำมันมีโทรศัพท์ไหมวะ
พี่กี้ใจเย็นๆนี่มันได้น้องน้ำไม่มีหรอก
เลยค่ะโทรศัพท์
เออ น่าจะโทรศัพท์เข้าไม่ถึง
เออไม่ทันยุคทันสมัยเลยแบบนี้
อืม
F F ไม่ได้แล้ววะ
จนใส่สิงสองแล้วนะ
เยเลยเย
อุ้ยโอ้โหตีไกลตีไกลตีไกลช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อุ้ย
ตาย
ไม่ได้ตีพี่เลยอ่ะ ดูสิดูดูแต่ละคนทำกันซีนกูมากเลย
หนูก็มีบทบาทได้จูกนะ
ไม่ไหว นายามร้องกรีดเลย โอ้อีกนิดเดียวจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วห้าสิบเก้า
มันฉันห่างกับอีอลิสนิดเดียวเองเสียดาย